เมื่อปลายเดือนก่อน กสทช.จัดงานที่ชื่อว่า1ทศวรรษทีวีดิจิทัลมีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่ยังเหลืออยู่เข้าร่วมเหมือนงานรวมตัวของคนที่รอดตายมาผ่านมา10 ปีท่านผู้ชมครับทีวีดิจิทัลไม่ได้สวยหรูนักไม่ว่าจะเป็นปัญหากล่องรับสัญญาณที่เรียกว่า set top box แจกกล่องไปแล้วดูไม่ได้คนที่ไม่ได้ดูทีวีดิจิทัลกันสุดท้ายกสทช.ก็ต้องใช้วิธีออกกฎ must carry กำหนดให้กล่องทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีทุกช่องทุกแห่งต้องเอาช่องทีวีดิจิทัลพื้นฐานไปออกด้วย 4-5 ปีต่อมาคนจึงเริ่มดูทีวีดิจิทัลเราต้องยอมรับนะว่าคนดูทีวีน้อยลงแต่ไม่ได้แปลว่าคนดูคอนเทนต์น้อยลงไม่ว่าข่าวหรือความบันเทิงมีให้ดูตามสื่อสังคมออนไลน์ OTT ทีนี้พอพูดถึงใบอนุญาตที่กำลังจะหมดลงอีก4 ปีไม่ถึง5 ปีข้างหน้าคนทำทีวีส่วนใหญ่มองว่าไม่น่าจะมีการประมูลอีกแล้วในต่างประเทศจะใช้วิธีเลือกคนที่มีศักยภาพเข้ามาทำแต่บ้านเรากลับใช้วิธีการประมูลที่น่าแปลกใจมากท่านผู้ชมครับท่านนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ซึ่งเป็นประธานกสทช.ท่านเป็นคนของคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านพูดอย่างนี้ครับผู้บริโภคมีทางเลือกหลากหลายทางเลือกอะไรที่คนดูเลือกต้องเลือกที่มีทางเลือกเยอะขึ้นและดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่เชื่อว่าทีวีไทยเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอัตลักษณ์ของชาติเพราะฉะนั้นยังเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้คงต้องมีกฎหมายใหม่มีคนมาตกลงกันใหม่รูปแบบของการควบคุมใหม่แต่จะไปควบคุม YouTube ได้ไหมถ้าเขาเดินออกจากประเทศไทยเราแย่หรือเขาแย่อ๋อเราแย่แน่นอนครับคุณหมอสรณะไม่ต้องพูดถึงเลยคุณหมอสรณะพูดแบบ innocent เปรียบเสมือนกับคนที่เห็นบ้านกำลังไหม้อยู่เนี่ยแล้วไม่รู้สึกไม่รู้ร้อนรู้หนาวว่าบ้านมันกำลังไหม้ท่านผู้ชมครับนี่คือวิสัยทัศน์ของคนระดับประธานกสทช.ผมกำลังพูดนะฮะท่านอย่าโกรธนะฮะเป็นวิสัยทัศน์ของ ประธานกสทช.หรือว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์แถวซอยสายลมกันแน่ผมไม่แน่ใจเพราะเมื่อผมได้อ่านฟังดูคำพูดท่านประธานกสทช.แล้วเหมือนท่านไม่มีวิสัยทัศน์เลย